สวัสดีค่ะท่านผอ.ดิฉันเป็นครูคนใหม่ค่ะ ดิฉันต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.มากเลยนะคะ ที่รับครูที่ยังไม่มีประสบการณ์อย่างดิฉันเข้าทำงาน ผมสิต้องขอบคุณครูที่สมัครเข้ามา ผมจะให้ครูเป็นครูประจำชั้นห้องม.4/3 แล้วกันนะ ได้ค่ะท่านผอ.ดิฉันจะทำให้เต็มที่ค่ะ แต่ต้องทำใจหน่อยนะเพราะเด็กๆห้องเนี้ยเอาใจยาก ครูที่เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนห้องเนี้ยไม่มีใครอยู่ได้ถึงอาทิตย์สักคนทำไมเหรอคะ ผมคงไม่พูดล่วงหน้านะให้ครูไปพิสูจน์เองละกัน นี่คือกฎที่ครูคนก่อนๆเขาเขียนไว้ ถ้าอ่านกฎแล้วไม่อยากเป็นครูที่โรงเรียนนี้ ครูสามารถลาออกได้ตลอดเวลานะ งั้นผมขอตัวก่อน ทำไมผอ.เขาถึงพูดจาแปลกๆเนี่ยอย่างกับเป็นเรื่องราวร้ายแรงแน่แต่ถึงยังไงฉันก็จะลองสู้ดูสักตั้ง เพราะที่เนี่ยให้เงินเดือนมากกว่าที่อื่นตั้ง3 เท่าแน่ตอนนี้ฉันอยู่หน้าห้องชั้นม.4/3 แล้ว ก่อนจะเข้าไป ฉันขออ่านกฎสักหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ หากคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แสดงว่าคุณได้เป็นครูประจำชั้นห้องม.4/3 หากคุณอ่านข้อความในจดหมายแล้วรู้สึกกลัว และไม่อยากสอนต่อ คุณสามารถลาออกได้ตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อตัวคุณเอง เรื่องอะไรฉันจะลาออกไม่มีทาง ในห้องนี้มีนักเรียนทั้งหมด 19 คน และกฎต่อไปนี้เป็นกฎที่คุณต้องปฏิบัติตาม กฎข้อที่ 1 คาบแรกยามเช้า เมื่อคุณเปิดประตูเข้าไป คุณจะเห็นนักเรียนในห้องนั่งก้มหน้า ขอให้คุณออกไปจากห้องนั้น แล้วกลับเข้าไปอีกครั้งหลังจากได้ยินเสียงนาฬิกาบอกหมดคาบเรียน กฎข้อที่ 2 ระหว่างสอน หากคุณหันหลังไปเขียนกระดาษ แล้วหันกลับมาพบว่ามีเด็กคนใดคนหนึ่งหายไปจากเก้าอี้ ให้หาตัวเด็กคนนั้นแล้วบอกไปนั่งที่เดิม ยกเว้นนักเรียนที่ชื่อมิวกี้ กฎข้อที่ 3 จากข้อที่ 2 หากหันกลับมาพบว่าเด็กคนใดคนหนึ่งสลับที่กัน ให้พาเด็กเหล่านั้นกลับมานั่งที่เดิมของตน จำไว้ว่าตำแหน่งที่นั่งของเด็กทุกคนต้องอยู่ที่เดิมเสมอ เขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไป ห้ามไปยุ่งเด็ดขาด กฎข้อที่ 5 เวลาออดดังบอกเวลาหลังเลิกเรียน ให้รีบออกจากห้องกลับที่พักโดยเร็ว และอย่ากลับมาที่โรงเรียนอีกหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน กฎบ้าอะไรเนี่ยฉันไม่เชื่อหรอก ตอนนี้ก็ถึงเวลาสอนนักเรียนแล้ว ฉันรีบเข้าไปสอนดีกว่า Morning จ้า สวัสดีจ้ะนักเรียน ครูเป็นครูประจำชั้นคนใหม่ของชั้นม.4/3 นะ จะมาสอนพวกเธอวันนี้เป็นวันแรก เป็นไปตามกฎข้อที่ 1 เลยอะนักเรียนหันมายิ้มให้ฉัน เอายังไงดีเนี่ย เราจะออกจากห้องนี้ตอนนี้เลยดีไหม แต่ฉันเป็นครูนะ ฉันจะทิ้งนักเรียนได้ยังไง เอาละค่ะนักเรียนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า นักเรียนหัวเราะกันทำไมคะ นักเรียนจะทำอะไรครูนะอย่าเข้ามานะ ถอยไปเดี๋ยวนี้เลย ครูบอกให้ถอยไปไง นักเรียนอย่าทำครูโอ้ยครูเจ็บแล้วนักเรียน นักเรียนอย่าทำแบบนี้ค่ะมันไม่ดีนะนักเรียน โอ้ย โอ้ยนักเรียนอย่าทำแบบนี้ ช่วยด้วยค่ะท่านผอนักเรียนทำลายฉันก็คุณไม่ปฏิบัติตามกฎนักเรียนก็เลยเป็นแบบนี้ผอต้องจัดการเด็กพวกนั้นให้ฉันนะคะ ฉันเป็นครูนะเขาทำแบบนี้ได้ยังไง ผมคงทำอะไรไม่ได้ หากคุณอยากเป็นครูที่นี่ก็ต้องรับนักเรียนพวกนี้ให้ได้ งั้นฉันไม่เป็นครูที่โรงเรียนนี้แล้วค่ะ ฉันขอลาออก